รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
Talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทองมาถึงอัฟกานิสถานเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น episode ที่เราอาจจะดูลับๆล่อๆหน่อย นี่ถ่ายหลายรอบแล้วนะ เพราะว่าถ่ายไปถ่ายไปแป๊บหนึ่งไฟดับ ถ่ายไปแป๊บหนึ่งไฟดับอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราต้องถ่ายในห้องนอน เพราะว่าข้างนอกอ่ะ เราถ่ายไม่ได้ทุกที่ไง คือจะไปเดินแบบถ่ายตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละจุดกันแล้วกันเนาะ เอาอย่างนี้ก่อนค่ะ เบื้องต้นก่อนเลยสำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่อัฟกานิสถานเนาะก็เราอย่างเราเงี้ยเราก็ไปขอวีซ่าที่กงสุลที่ดูไบขอวีซ่าอัฟกานิสถาน เราก็ไปใช้เวลาอยู่ที่นั่นหลายวันมาก มีมหากรรมมากคำว่ามหากรรมในที่นี้คือมันเป็น long weekend ของที่นู่นพอดีเลยอะแล้วเขาหยุดกันแบบ เจ็ดแปด วันมั้งรู้สึกหยุดยาวมาก เราเช็คในเว็บไซต์อะเขาเขียนว่าเปิดเราก็ไปปรากฏว่าปิด ปิดก็ต้องแบบโหรื้อแผนสุดฤทธิ์อยู่อยู่ดูไบจนแบบกว่าจะได้วีซ่าคือ แต่ก็ไปทำตอนเช้าแล้วก็ เอ่ออีกหนึ่งชั่วโมงรอเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเพิ่มเงินทำด่วนทำด่วนอะไรเงี้ยก็ โอเคก็ได้วีซ่ามาเป็นที่เรียบร้อย สามารถทำได้สองทางนะคะ ใครจะทำจากทางฝั่งอิสลามบัดก็ได้บินเข้าทางปากีสถาน หรือใครจะทำจากดูไบก็ได้ เราเลือกทำจากฝั่งดูไบเพราะว่าเราบินกับ Fly Dubai ค่ะ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันสำหรับคนไทยที่จะมาดูไบเนาะก็บินจากอู่ตะเภานะคะ สนามบินอู่ตะเภามีเกือบทุกวันเลยค่ะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณสักสองชั่วโมง มีที่จอดรถให้นะคะที่สนามบินมีโปรด้วยช่วงนี้ให้จอดฟรีเจ็ดวันไปเลยเอารถไปจอดทิ้งไว้แล้วก็บินมาเที่ยวอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะก็บินตรงมาจากอู่ตะเภามาที่ดูไบประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงโดยประมาณอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็อ่ะเที่ยวดูไบไปก่อนเสร็จปุ๊บขอวีซ่งวีซ่าปุ๊บ Fly Dubai ก็มี flight ต่อมาที่ Kabul ค่ะใช้เวลาบินประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราก็มหากรรมอีกเช่นกันเพราะว่าความที่วันนี้ดูไบมีพายุเข้าอากาศไม่ดีเครื่องบินบินขึ้นลงไม่ได้ delay บวกไปอีกสองชั่วโมงกว่าจะถึงโรงแรมคือมืดแล้วแต่ใดๆคือ อ่ะเล่าบรรยากาศตอนมาถึงก็แล้วกันเนาะคนมาถึงที่ Kabul นะคะซึ่ง บินมาถึงปุ๊บเนี่ย ผู้ชายไม่ไม่รู้สึกอะไร ผู้หญิงเราเตรียมผ้ามา อันนี้เราอยู่ในห้องแล้วนะคะ เราถึงถอดผ้าคลุมผมแบบนี้ คือทุกคนเตรียมผ้าคลุมผมมาเหมือนเราไปอิหร่านเลยยังไงอย่างนั้นเลย คือผู้หญิงทุกคนก็จะต้องคลุมหัวแบบนี้ เขาก็ดูเหมือนไม่ strict เท่ากับอิหร่านนะเราดูแล้วแต่ก็ไม่ควรไม่ควรแบบเปรี้ยวที่จะไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย คือใส่ผ้าอะไรก็ได้แต่ขอให้แบบก็คลุมผมอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็พอลงจากเครื่องบินปุ๊บก็ คลุมมาเลย ผู้หญิงทุกคนอยู่บนเครื่องอย่างเงี้ยเขามาจากดูไบบางคนอาจจะแบบ แต่งตัวตามสบายใช่ไหมพอก่อนลงจากเครื่องทุกคนก็จะคลุมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน mood เดียวกับอิหร่านเลยอ่ะ ทีนี้ สนามบินง่ายไหมง่ายกระโปรงกระเป๋าเร็ว ผู้คนก็เป็นมิตรนะ ผู้คนก็ nice เลยที่ที่สนามบินน่ะเออให้ความช่วยเหลือแบบบางทีเราถามว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้กรอกเกิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีวีซ่าแล้วก็จริงแต่มาถึงเราต้องกรอกอีกสองฟอร์ม เป็นฟอร์มแบบแผ่นใหญ่เลยเหมือนเป็นอะไรว่า card อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแผ่นเล็กอีกแผ่นหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนแบบเราจะต้องเก็บเพื่อยื่นตอนออกเขาจะถามเลยว่าเข้าวันไหนออกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องของ security ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรที่นี่ก็อย่างที่รู้กันเนอะเราก็ไม่พูดแล้วกันว่าเป็นเพราะอะไรอะไรก็จะแบบทุกคนรู้อยู่ว่ามาในประเทศที่แบบเนี้ยมันก็จะแบบมีความ sensitive พอสมควรอ่ะออกมาปุ๊บอย่างของเราอย่างเงี้ยค่ะเราเอ่อทริปนี้เนี่ยเราดีลกับบริษัททัวร์ชื่อ Let's Go Afghanistan ซึ่ง เขาก็จะพาเราทัวร์ตลอดทริปนี้เลย อ่าทั้งใน Kabul ทั้งในบำยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ระหว่างทางเนี้ยเราก็เออโอเคมันเราจะเห็นระหว่างทางเป็นจุดๆเนาะว่าแบบเขาก็จะมี mood ของเมืองที่มันมีสงครามนะก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ยเขาจะมีป้อมทุกแบบแทบจะทุกแบบ สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรอะไรเงี้ยมีป้อมแบบนี้ตลอดมีมีทหารตาลิบันอยู่ทุกๆสองร้อย สามร้อยเมตรอยู่ตลอดแล้วก็อาวุธครบมือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะถ่ายเถยอะไรเนี่ยบางทีมันก็ตามใจอะไรไม่ได้หรอกที่จะแบบมั่วถ่ายแบบมันไม่ได้ ไกด์ก็จะบอกเลยไกด์อาลิมเนี่ยเขาก็นั่งรถมาด้วยนะไกด์เขาบอกว่าเดี๋ยวตรงไหนไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเขาจะบอกคอยบอกเราว่าอ่าโอเคอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ได้อะไรเงี้ยก็โดยปกติก็ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยอย่าไปถ่ายเขาเขาก็บอกเลยอย่าพูดถึงอย่าไปถ่ายผู้ชายขออนุญาตเขาก่อนพวกทหารตาลิบันไม่ต้องพูดถึง no way ไม่มีทางเลยที่จะถ่ายอะไรเงี้ยแต่บนท้องถนนถ่ายได้ตามปกติอันนี้คือเป็นกฎกติกาก็ที่เขาบอกอะเนาะซึ่งเราก็โอเคก็มาเที่ยวเหมือนกับประหนึ่งว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่อ่ามีสามารถถ่ายรูปได้แต่ จำกัดไม่ได้ถ่ายแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บอ่าพอที่ช็อกที่สุดที่ฉันช็อกที่สุดคือมาถึงหน้าโรงแรมโรงแรมเนี้ยที่เราพักเนี่ยโรงแรม Cedar House ก็ เอ่อคือทาง Let's Go Afghanistan เนี่ยเขาก็ organize ให้หมดอะไรเงี้ยนะ organize ลงลงโรงแรมมาที่ Cedar House ก็ ช็อกไปนิดนึงคือรถจอดจอดอยู่ข้างหน้ากำแพงไม่มีตึกสูงเลยเราก็แบบกำแพงข้างนอกสูงมากรั้วลวดหนามเต็มไปหมดเลยแล้วก็มี security ใส่ชุดแบบทหารอะไรเงี้ยเราก็งงเราก็ถามอาริมว่าอาริมนี่ถึงโรงแรมเหรออาริมบอกใช่ใช่ใช่โรงแรมคุณพระก่อนจะเข้าอ่ะมันเหมือนโทษนะมันเหมือนแบบคือทุกที่เนาะเราไม่รู้ว่าโรงแรมอื่นเป็นยังไงแต่อันเนี้ยบรรยากาศเหมือนแบบ security สูงมากอ่ะเหมือนเข้ามาในตึกอะไรที่มันเป็นแบบทหารทหารอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะตรวจแบบตรวจรถตรวจอะไรแน่นหนามากเสร็จปุ๊บก็โรงแรมบอกว่าเขาจะติดป้ายไว้เลยห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโออันนี้ในโรงแรมนะตรงลานจอดรถในโรงแรมพอปิดประตูปุ๊บเข้ามาแล้วเราจะขอเขาถ่ายไงเขาบอกว่าไม่ได้ดูป้ายเนอะห้ามถ่ายหมดทุกอย่างนี่เลยโรงแรมคือปรากฏว่าพอเช็คอินเสร็จอืมก็เช็คอินไปเช็คอินเขาก็โอเคก็ easy อะไรอย่างเงี้ยเนาะในล็อบบี้ถ่ายได้ไหมก็ถามเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าเช็คอินนางก็พูดว่าก็ถ่ายได้แต่อย่าเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือก็ถ่ายได้แต่ไม่ใช่แบบนึกออกปะเพ่นพ่านถ่ายอะไรเงี้ยไม่ได้ก็ถ่ายนิดนึงแบบเสร็จปุ๊บก็พอจะยังจะเข้าห้องยังเข้าไม่ได้ต้องเอากระเป๋าทั้งหมดทุกใบไปเปิดเช็คหมดเลยเช็คกระเป๋าเช็คข้างในว่ามีอะไรมามั่งอะไรเงี้ยเออซึ่งเราก็ให้เขาเช็คก็ทุกคนต้องให้เขาเช็คอยู่แล้วก็ตรวจทุกอย่างสแกนสเกินอันนี้โรงแรมนะก็สแกนทุกอย่างเหมือนสแกนที่สนามบินเลยเสร็จปุ๊บถึงจะเข้าห้องได้แล้วก็ถึงจะถอดผ้าออกได้ในห้องเท่านั้นเหมือนอิหร่านนะก็คือที่ที่เราจะถอดผ้าคลุมผมออก
A few moments later.
เมื่อกี้ถ่ายถ่ายอยู่ก็จะแบบไฟดับตลอดเลยเพราะฉะนั้นมันจะแบบเราจะต้องหยุดแล้วก็ถ่ายใหม่อะไรเงี้ยที่ที่จะถอดผ้าคลุมออกได้ก็คือในห้องเนี่ยแต่ห้องอย่างที่เห็นก็ดีเลยนะคะก็คือสำหรับมาตรฐานอัฟกานิสถานนะเนาะก็คืออ่าเนี่ยห้องนอนกว้างอย่างแรกเลยกว้างอย่างสองคือถ้ามาหน้าร้อนมีแอร์แต่ไม่รู้มีฮีเตอร์หรือเปล่าแต่ความที่ตอนนี้มันเป็นสปริงไงมันก็จะมีอากาศมาถึงเนี่ยสิบห้าองศาก็มีความเย็นๆนิดๆอ่าแต่ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาวพูดก่อนว่าไม่ร้อนไม่หนาว Kabul ยังเป็นอย่างนี้แต่ว่าเมืองอื่นบามยันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูอากาศอีกทีอันนี้ถือเป็นโรงแรมที่ดีด้วยไงซีด้าเฮาส์นะเขาก็จะแบบถ้าสำหรับมาตรฐานของอัฟกานิสถานที่นงที่นอนอะไรแบบนี้เราก็โอเคนะเดี๋ยวไปดูกันว่าอะไรยังไงเดี๋ยวอาหารค่ำกินในโรงแรมเพราะว่าเราถามอาริมว่าเราออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ยอาริมบอกว่าดีกว่าถ้าจะไม่ออกเขาใช้คำนี้ถามว่าห้ามไหมเป็นกฎข้อบังคับหรอโรงแรมบอกว่าไม่ได้ห้ามออกก็จะออกก็ออกได้แต่ไกด์เราพูดว่าไม่ออกจะดีกว่าเราก็เชื่อไกด์เราก็ไม่ได้ออกอยู่แล้วเนาะเป็นคนที่แบบมาแบบไม่ได้แบบออกไปอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอยู่แล้วไงโดยเฉพาะที่อัฟกานิสถานเนี่ยเราก็ไม่ควรออกอยู่แล้วเนาะอืมจริงออกก็คงน่ากลัวแหละเพราะว่านั่งรถมานะทุกสองร้อยเมตรมีแบบ คนถือปืนคนถือปืนก็อยู่ในโรงแรมดีกว่า ก็เที่ยวได้เฉพาะในขอบเขตที่เที่ยวได้เนาะเราก็แบบเป็นนักท่องเที่ยวเราก็แบบอ่ะโอเค แค่ได้มาก็ดีใจแล้วไงได้มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค ที่เหลือจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันค่ะ วันนี้พามาเดินตลาดกันนะคะ ก็ฝนตกนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็น่าจะสนุกอยู่เพราะว่าตลาดที่เนี้ยค่อนข้างใหญ่ Chicken Street ก็จะเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงของที่นี่เนาะเขาบอกขายทุกอย่างค่ะ แต่ตั้งแต่เราเดินลงรถมานี่มีของกินของใช้ภายในบ้านรวมถึงนี่เลย พรมซึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงของอัฟกานิสถานนะคะ คือพรมไม่ได้มีชื่อเสียงแค่ตุรกี อิหร่าน แต่ว่าอัฟกานิสถานเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงเหมือนกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเขาบอกพรมของอัฟกานิสถานเนี่ยค่อนข้างดีด้วย ก็สำหรับตัวตลาดนี้นะคะ คืออย่างที่บอกขายทุกอย่างค่ะ แล้วก็เปิดทุกวันด้วย เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าบ่ายสองก็หยุดแล้ว เพราะว่าวันศุกร์เป็นวันหยุดของเขาอะเนาะไปเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง ส่วนร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกหนังสือ หนังสือเรียน หนังสือเกี่ยวกับศาสนาอะไรเงี้ย อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกเวลาเขาสวดมนต์เวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาซื้อหนังสือที่นี่ ในตลาดนี้เหมือนกันอยู่ใกล้ร้านพรมเลย แต่ใดๆคือเขาก็จะมีพรมผืนเล็กที่เวลาละหมาดอะไรเงี้ย ก็จะขายพวกนี้ด้วย แต่หลักๆขายเป็นหนังสือพวกเนี้ย เอาจริงๆของเขาสวยนะเราว่าที่เดินเท่าที่เดินดูมาเนี่ยไม่ไม่ได้แบบขี้เหร่เลยนะ ไม่ได้แบบโอ้โหอัฟกานิสถานแล้วของไม่ดีนี่ของอย่างร้านเนี้ย เป็นเหมือนแบบพวกเสื่อที่แบบปูในบ้าน พรมแล้วก็ไอ้พวกใส่หมอนใส่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบสีสันการทำออกมาคือแบบก็ประณีตเลยนะเนี่ย สวยดีเหมือนกัน ก็เราอยู่ในดงพรมนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ถามราคาคร่าวๆเขาอะว่าที่นี่เขาขายกันเท่าไหร่ จริงๆมีหลากหลายราคามาก แต่เขาขายเป็นเมตร อย่างเช่น average เนี่ยหนึ่งเมตรก็จะประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ แต่ก็จะมีถูกกว่านี้เหมือนกัน แล้วก็แพงกว่านี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าราคากลางๆก็อยู่ที่หนึ่งเมตร สิบแปด ดอลลาร์ ก็ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับมาตรฐานค่าครองชีพที่นี่อะไรอย่างเงี้ย นี่เราเดินในตลาดนะคะ เราเจอนายแบบแล้ว model he's a model <laughs> ก็ปกติอะถ้าเราไปประเทศในแถบอาหรับเราจะเห็นแบบผู้คนอะใส่หมวกแตกต่างกันเนาะบางคนก็จะแบบหมวกแบบคลุมธรรมดา โอมานก็จะอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นหมวกแบบ typical ของอัฟกานิสถานจริงๆนี่เลยค่ะ นายแบบของเราอยู่ข้างๆแล้ว เอ่อ turn นี่
میپوشی من بپوش.
เป็น <laughs> ก็จะเป็นหมวกแบบนี้ เป็นหมวกแบบนี้ อันนี้ผู้ชายใส่ผู้หญิงไม่ใส่นะคะ โอเค it's on you it's better แต่ว่าหมวกเขาจะมีแบบเหมือนแบบเป็นวงวงอย่างเงี้ย เป็นวงวงอยู่ตรงนี้แล้วก็พองพองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น typical ถ้าเราเจอหมวกแบบนี้ที่ไหนในโลกคือเขาเป็นคนอัฟกานิสถาน โอ้ และนี่เป็นสิ่งที่เราตามหาค่ะคาโบซี่คนที่นี่เขาเรียกคาโบซี่จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนแบบพวกนานนอนอะไรพวกเนี้ยถ้าไปอุซเบกิสถานเรียกนอนถ้าอินเดียจะเรียกนานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้คือของที่ทุกบ้านชาวอัฟกานิสถานต้องมีค่ะทุกมื้อต้องกินอันนี้อันนี้ร้อนมากเลยแผ่นละยี่สิบอัฟกานีนะซึ่งเอ่อเวลาคนมาซื้อเนี่ยเขาก็จะมาซื้อแต่บางบ้านก็ทำเองแต่ถ้าบ้านไหนไม่ทำก็มาซื้อจากร้านแบบนี้มื้อนึงเนี่ยกินสองคนอันนี้แต่ถ้าแบบบางคนกินเก่งก็อาจจะแผ่นเดียวแต่อันนี้เป็นวิธีการซื้อขายของคนที่นี่เนาะก็คือ มาถึงจะซื้อปุ๊บแล้วเขาก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณอย่างนั้นก็ อันนี้ต่อร้านวันหนึ่งนี่นะคะอย่างร้านเนี้ยทำสามพันแผ่นสามพันแผ่นแต่ถ้าเป็นวันศุกร์อาจจะคนน้อยหน่อยแต่ถ้าวันธรรมดาสามพันแผ่น โหเดินแบบว่าสีสันสนุกมากเลยค่ะเพราะว่า มันผ่านทุกอย่างเลยอ่ะตอนแรกเราเดินช่วงแรกๆเป็นพรมใช่ไหมพรมหนังสือ ไปย่านขายนกอ่ะนกกับไก่คือแบบทุกคนถือกรงมาจากบ้านคือแบบสีสันมากคึกคักมากแต่ใดๆคือทำให้เรารู้ว่าคนมาเดินตลาด หาผู้หญิงแทบไม่เจอเลยเราเจอแค่ถ้าดูไม่ผิดคนสองคนนอกนั้นไม่มีเลยมีแต่ผู้ชายขายแล้วคนมาซื้อก็ผู้ชายแต่ที่ผ่านพอมาช่วงท้ายตลาดเนาะก็จะแบบไม่ได้แค่กรงนกละเป็นของกินซึ่งแบบเยอะมากๆเลยค่ะล้อมรอบตรงนี้นี่ของกินหมดเลยซึ่งไม่ได้มีแค่ขนมปังนะตอนนี้มีทุกสิ่งอย่างเลยของกินของใช้ภายในบ้าน มีสีสันมากสุดยอด อีกมุมหนึ่งของ Kabul นะคะที่ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาแล้วอยากให้มาก็คือที่สวนบาบูก็คือเป็นถ้าเกิดคนที่เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์มาก็พอจะคุ้นหูชื่อของกษัตริย์บาบูนะซึ่งเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์โมกุลที่ยิ่งใหญ่มากแต่ก่อนเนี้ยก็ปกครองแถบนี้แหละค่ะอินเดียปากีสถานอัฟกินอัฟกานิสถานดังนั้นเนี่ยละแวกนี้ก็คือบาบูก็เป็นโซนที่บาบูกษัตริย์บาบูปกครองด้วยซึ่งเราจะเห็นว่ากลิ่นอายของพวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของราชวงศ์โมกุลซึ่งจริงๆอ่ะแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยตอนที่กษัตริย์บาบูไม่ได้เสียชีวิตที่นี่นะเสียชีวิตที่อัคราที่อินเดีย ซึ่งพอเสียชีวิตที่อัคราที่อินเดียแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อสักประมาณต้นศตวรรษที่สิบหกเนาะหลานของกษัตริย์บาบูก็เขาเรียกอะไรนะนำร่างของกษัตริย์บาบูมาฝังไว้ที่นี่คืออยู่ด้านในข้างหลังนี้ค่ะก็ฝังร่างไว้ที่นี่เลยตั้งแต่นั้นก็สร้างเป็นสวนที่นี่เลยซึ่งจริงๆไม่ได้สร้างแค่ไม่ได้ฝังเฉพาะศพของกษัตริย์บาบูแต่ว่ามีภรรยา น้องสาวลูกสาวอีกหลายๆคนเรียกว่าหลายๆคนที่ในราชวงศ์โมกุลก็ถูกฝังร่างไว้ที่นี่ทีนี้พอผ่านไปช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชาจาฮานซึ่งเป็นหลานก็เดินทางมาที่นี่แล้วก็เหมือนกับสร้างอยากสร้างอะไรเป็นที่รำลึกถึงจะเป็นปู่หรือตาดีเนาะไม่แน่ใจตรงนี้ก็เลยสร้างมัสยิดชาจาฮานตรงนี้ข้างข้างๆนี้แหละค่ะข้างๆตัวที่เป็นสุสานเนี่ยตรงนี้เลยแต่ไม่ได้หลังใหญ่มากแต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นคือเป็นหินอ่อนเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีเค้าโครงถ้าใครจำเรื่องราวของทัชมาฮาลได้ดีเนาะกษัตริย์ชาจาฮานอ่ะก็เหมือนกันเลยค่ะที่มัสยิดนี้ก็จะมีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบโมกุลก็อยู่ข้างๆนี้เลย
ใครมาที่ Kabul เนาะแล้วอยากจะชมวิว Kabul รอบๆเลย คือเรียกว่ามองลงไปแล้วจะเห็น Kabul ได้ทั้งเมืองก็ลองมากันที่นี่ค่ะตาลิบันฮิลมันก็จะเป็นเนินเขาขึ้นมา ซึ่งที่เนี่ยต้องเล่าก่อนว่าเป็นอีกจุดหนึ่งใน Kabul ที่มีความต้องเรียกว่ายังไงดีขมึงขึงเกลียว มีการตรวจเข้มมาก อย่างตอนเราเข้ามาถึงเนี่ยทหารตาลิบันอยู่ตรงทางเข้าใช่ไหมก็ขอตรวจพาสปอร์ตปกติทุกที่เนี่ยจะไม่ค่อยขอตรวจพาสปอร์ตเท่าไหร่ที่นี่เนี่ยทหารตาลิบันขอตรวจพาสปอร์ตพอเข้าไปถึงอ่ะจริงๆมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นึงอะเนาะแต่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้เราเดินเข้าไปช่วงสักพักหนึ่งเราก็หันมาถามไกด์ว่าเธอว่าไหมผู้ชายทุกคนมองฉันแบบมองแบบมองแบบมองแรงอะไม่ได้มองแบบไปในทางชู้สาวนะมองแบบทำไมมีผู้หญิงขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไกด์ก็แอบกระซิบบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นมาคือพื้นที่สาธารณะเนี่ยไม่ใช่ทุกที่ที่ผู้หญิงจะออกมาได้เนาะโดยเฉพาะที่ตาลิบันฮิลซึ่งเป็นเหมือนสถานที่ที่แบบเป็นที่แสดงชัยชนะของตาลิบันด้วยเพราะว่าธงผืนใหญ่ของตาลิบันถูกขึ้นบนยอดเสาที่นี่เหมือนเป็นการประกาศชัยชนะเนี่ยอยู่ตรงนี้ดังนั้นผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาผู้หญิงอัฟกานิสถานนะถ้านักท่องเที่ยวขึ้นมาได้ก็เลยไม่น่าแปลกใจที่บนตาลิบันฮิลคนเยอะมากแต่มีฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะฉันก็เป็นผู้หญิงคนเดียวได้เดินไปทั่วแต่ฉันรู้สึกทันทีว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าความเป็นผู้หญิงไม่ปลอดภัยนะแต่บนนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความขมึงขึงเกลียวอะเราเห็นตาลิบันอาวุธครบมือเยอะมากบนนี้ก็นี่แหละค่ะเป็นที่ที่ตาลิบันฮิลพูดถึงถ้าคนไม่เยอะนะแล้วอากาศดีๆเพราะว่าวันที่เราไปมันฝนพรำๆนิดๆอะไรเงี้ยอากาศดีๆคือตรงนี้เป็นมุมชมวิวที่เห็น Kabul ได้ทั้งเมืองเลยนะแล้วก็เห็นรอบๆถ้าวันอากาศดีเนี่ยจะเห็นเลยว่า Kabul เนี่ยล้อมรอบไปด้วยภูเขาฮินดูกุชซึ่งแบบว่าสวยมากๆเป็นภูเขาหิมะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของ Kabul ค่ะที่ถ้าใครมาก็ลองแวะมาเที่ยวดู
วันนี้แวะมากินที่นี่ค่ะ ที่ Kabul เขาบอกว่าจริงๆมันมีร้านไอติมเยอะมากเลยนะ แต่ว่าร้านเนี้ยเชอริยะ ชื่อร้านคือเชอริยะคือเป็นร้านไอติมที่ดีที่สุดใน Kabul เขาบอกอร่อยที่สุดใน Kabul เราก็เลยมาลอง ก็ถ้วยหนึ่งอ่ะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอัฟกานีร้อยแปดสิบก็ประมาณสองดอลลาร์กว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแน่นอนไอติมมันจะมีนมน้ำตาลใช่แต่ว่ามันมีส่วนผสมอย่างหนึ่งที่ร้านอื่นไม่มีคืออันนี้ คือกวานเขาจะเอากวานเนี่ยอบสิบชั่วโมง อบอันเนี้ยอบให้แห้งเลยสิบชั่วโมงเขาก็มาเหมือนแบบมาบดบดแล้วก็ใส่ในไอติมอ่ะพอตอนกินไปมันก็จะมีความหอมอ่ะบางอย่าง ซึ่งเราก็แบบตอนแรกเราก็เอ๊ะทำไมมันหอมกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยยอมบอกสูตรว่าอ๋อเขาใส่กวาน แต่พิเศษอีกอย่างก็คือเขาก็ top up ด้วยพวกลูกอินทผลัมแล้วก็ถั่วอ่า อะไรแบบเนี้ย ก็เลยกลายเป็นอร่อยเป็นร้านที่แบบคนใน Kabul ถ้าอยากหาของอร่อยกินต้องมาร้านนี้
รอเธอจนปวดหัว โอ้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 ยรอเธอตอบไลน์จนปวดคอ เบื่อแล้วต้องนั่งคอย กินข้าวไม่อร่อยจนปวดท้อง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา ห้า ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆ
ปรับเปลี่ยนแผนได้
เบี้ยไม่แพง พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
สนับสนุนโดย Fly Dubai Let's go อัฟกานิสถาน
อีกมุมหนึ่งของ Kabul ที่เราแวะมาดูนะคะ ก็คือที่ดารัมอามานพาเลสก็เคยโอ้โหนี่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เรียกว่าต้นต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยด้วยซ้ำเดิมทีเนี่ยเขาอยากจะสร้างเป็นเป็นเหมือนรัฐสภา แต่ก็ท้ายที่สุดไม่ได้เป็นรัฐสภาสักทีเนาะเพราะว่าพอหลังจากสร้างเสร็จอ้าวก็มีโดนไฟไหม้บ้างแหละ มีช่วงหนึ่งก็จะแบบโดนสงครามกลางเมืองพวกเอ่อมูจาฮิดีนอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามายึดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าที่นี่เนี่ยก็เลย เหมือนแบบต้องมีการ renovate ตลอดมีการ renovate ตลอดจนกระทั่งช่วงเนี่ย renovate มีเจอสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยเนาะ เราดูจากในภาพนี่ก็เสียหายเยอะมากๆอ่ะจนกระทั่งเนี่ยเขาก็ renovate กลับมาใหม่ก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นรัฐสภาทันทีนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น government office อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนรัฐบาลมาทำงานคนในองค์กรรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย ใหญ่กว่าที่คิดเลยอ่ะ เมื่อกี้เดินมาจากตรงโน้นอ่ะ เหมือนไม่ใหญ่ใช่ไหม พออ้อมมาตรงนี้รู้เลยว่าใหญ่มาก ทั้งหมดเนี่ยเป็นตึกสามชั้นนะคะ แล้วก็สูงมาก แล้วก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้อง ก็เยอะนะเนี่ยข้างใน แต่ดูยังเงียบๆ ดูเหมือนยังไม่ได้มีการแบบเริ่มต้นทำงานอะไรกันเลยที่นี่ อีกที่หนึ่งของ Kabul ที่มาแล้วควรต้องควรจะมาก็คือเป็น National Museum of Afghanistan ซึ่งดีมากเลยค่ะ บนอาคารสองชั้นเนี่ยเก็บของไว้มากกว่า ห้าหมื่น ชิ้นนะ ซึ่งเป็นของของอัฟกานิสถานหมดเลย ก็เป็นอะไรที่เราว่าน่าสนใจมาก เพราะมันบอกเรื่องราวในอดีตของอัฟกานิสถานหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตั้งแต่สมัยที่ศาสนาพุทธ เอ่อเพราะว่าก่อนมุสลิมจะเป็นศาสนาพุทธใช่ไหม แล้วก็คือเป็นช่วงเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นศตวรรษที่ช่วงศตวรรษที่สองอะไรอย่างเงี้ย ศาสนาพุทธเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่ Alexander the Great ก็มาที่นี่เหมือนกันในช่วงศตวรรษที่สี่อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันหมดเลย ในนี้ก็จะบอกอย่างเช่นแผนที่ตรงนู้นเนี่ยก็พูดถึงการเคลื่อนตัวเข้ามาของ Alexander the Great แล้วก็มาตั้งเมืองต่างๆ โดยตั้งชื่อเมืองของเขาเนี่ยขึ้นหน้าว่า Alexander ก็ประมาณ สี่ห้า เมืองเนาะแถวนั้น รวมถึงของชิ้นต่างๆที่อิงกับเรื่องของพุทธศาสนา เช่นมีช่วงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยของพระพุทธรูป หรือเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของผู้คนในอดีตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเก็บเอาไว้ ถ้วยชามล่ามไหอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นที่นี่ก็จะเป็นอะไรที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของของอัฟกานิสถานเนาะในอดีตเลย แต่ที่น่าสนใจก็มีพวก inscription อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของกรีกของอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกกรีกก็เข้ามา ที่นี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีอีกหนึ่งสถานที่ที่มาถึง Kabul แล้วควรจะมาเนี่ยก็ควรจะเป็นที่นี่เลยค่ะ Shaki Shrine ซึ่งก็ถือว่าเป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญสำหรับชาว Kabul มาก โดยเฉพาะ ชาวมุสลิมที่นี่ที่นับถือนิกายชีอะห์เล่าก่อนว่าที่นี่เนี่ยคุมเข้มมากๆในหลายๆพื้นที่ที่เราไปเที่ยวมาเราสัมผัสได้เลยว่าที่นี่เนี่ยทหารตาลิบันตรวจละเอียดมากมีจุดตรวจสามจุดหลักๆประตูหลักเข้าทางข้างหน้าเนี่ยพวกทหารตาลิบันที่ใส่ยูนิฟอร์มเนี่ยไม่น่ากลัวพวกนี้คือพวกนี้เป็นเหมือนเป็น security ของสถานที่ไม่ใช่เป็นตัวตาลิบันที่ตัวแบบ ตัวใหญ่ๆอ่ะดังนั้นอ่ะพวกนี้เขาตรวจตามหน้าที่พอเราเข้าประตูเดินเข้าประตูมาถึงปุ๊บ เขาก็จะพาเดินเลี้ยวซ้ายก่อนไปลงทะเบียนนักท่องเที่ยวก็เดินขึ้นบันไดไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นมุมอับๆน่ากลัวเหมือนกันแต่พอขึ้นไปถึงเนี่ยที่ทำการของตาลิบันซึ่งอันนี้อยู่ทางฝั่งปีกซ้ายเราก็ไปลงทะเบียนแล้วเจ้าหน้าที่ที่เป็นตาลิบันเนี่ยใจดีมากๆเลยนะคนนี้คือแบบคุยดีอะไรดีแล้วประกอบกับตรงเนี้ยมุมถ่ายรูปสวยมากๆเลยมองถ่ายจากออฟฟิศเขาอะซึ่งเราก็ขอเขาถ่ายรูปก่อนเนาะเพราะว่าที่นี่ต้องทุกอย่างต้องแบบว่าเออต้องเป๊ะก่อนเขาก็ชวนนั่งกินน้ำชาชวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แต่ทุกคนมีอาวุธครบมือนะชากีชรายเนี่ยก็สร้างด้วยกษัตริย์ของ อัฟกานิสถานอาเมดชาดูรานีก็สร้างตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่สิบแปดละ อย่างที่บอกไปเนาะที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับชาว มุสลิมชีอะห์เขาก็เชื่อกันว่าเป็นสถานที่พำนักที่สุดท้ายของฮารัสตีอาลีซึ่งคนนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องของศาสดามูฮัมหมัดเสื้อคลุมของศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยเคยอยู่ที่นี่ที่นี่มันก็เลยจะมีแบบ story ของการมาเยือนของลูกเขยแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของศาสดามูฮัมหมัดก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่สำคัญอะไรประมาณนี้เขาอนุญาตให้เข้าไปข้างในด้วยนะแต่ใดๆคือมาที่นี่เนี่ยทุกคนแต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะอย่าลืมผ้าคลุมหัวอะไรนี้ต้องมีที่อัฟกานิสถานเนี่ยเราใส่ผ้าคลุมหัวไปทุกที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าที่นี่ก็จะเป็นปกติอยู่แล้วเขาก็อนุญาตให้เข้าไปข้างในตอนแรกเราก็ยังลังเลว่าเอ๊ะเขาอาจจะไม่ให้อนุญาตให้ผู้หญิงเข้า เข้าไปข้างในก็แบบบรรยากาศแบบอืมเข้มขลังมากเนอะมีคนละหมาดอยู่อะไรอยู่เป็นที่ที่สวยงามนะไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามีความสวยงามการก่อสร้างเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความแบบ เปอร์เซีย มีวัฒนธรรมบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออเช่นพวกกระบ้งกระเบื้องที่เขาใช้สร้างด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีเค้าโครงอยู่มันเป็นสถานที่ที่ผู้คนออกมานั่งเล่นออกมานั่งชิลออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านเนาะซึ่งปกติอ่ะในสถานที่อื่นๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นผู้หญิงออกมามากเท่าไหร่แต่ที่นี่เนี่ยยังพอเห็นผู้หญิงออกมาเดินบ้างคือเหมือนเขามาละหมาดมาอะไรอย่างเงี้ยศาสนสถานตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่เชิงเขาอาซามายีนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนก็จะเรียกตรงนี้กันว่า Television Hill
โอ้โห เป็น episode ที่ทำให้เราได้รู้จักอัฟกานิสถานกันเนาะ ก็มีหลายที่เลยใน Kabul ที่มาแล้วทุกคนจะต้องไปเที่ยวกัน คือมาแล้วก็จริงๆมันมีหลายเรื่องที่ก็น่าตื่นเต้นนะ คืออย่างของเราส่วนตัวเป็นประเทศที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็ happy ตรงนี้ไง แต่ว่าอัฟกานิสถานไม่ได้มีแค่ Kabul ที่เราไปมานี่แค่แบบมีซูเรามีพิพิธภัณฑ์หรืออะไรต่างๆที่แบบน่าสนใจ แต่จริงๆยังมีอีกหลายมุมที่น่าสนใจมากกว่านี้ โดยเฉพาะในเมืองอื่น เช่นบัมยัน งั้นเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อกันไปที่บัมยันค่ะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ใครจะมาเที่ยวอัฟกานิสถานตอนนี้เปิดประเทศแล้ว Fly Dubai ค่ะ บินจากอู่ตะเภามาที่ดูไบใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงค่ะจากกรุงเทพไปอู่ตะเภาก็ประมาณ สอง ชั่วโมงขับรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะจอดรถไปที่สนามบินอู่ตะเภาได้ เขาก็มีโปรจอดฟรี เจ็ด วันด้วย จากนั้นพอถึงดูไบเราแวะขอวีซ่ากันที่ดูไบเสร็จแล้วบินมาที่ Kabul ต่อ Fly Dubai มี flight มาที่ Kabul ทุกวันค่ะ ก็มาเที่ยวกันได้ รวมถึงที่ต้องขอขอบคุณไม่ได้เลย นี่ขาดไม่ได้เลย Let's go Afghanistan ค่ะ เป็น agent ที่เขาทำทัวร์ที่นี่เนาะ ใครสนใจจะมาก็มากับ Let's go Afghanistan ได้ เดี๋ยวจะให้ contact ขึ้นไว้นะคะ ก็มากับเขาได้จะกี่คนก็ได้ แล้วก็จัดกรุ๊ปกันมา แล้วก็มากับทัวร์นี้ค่ะ ซึ่งเขาก็ organize ทุกอย่างเลย รถไกด์คนขับรถอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเลย แล้วก็ที่ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ